ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ ซึ่งในวันนี้นะครับวันนี้หรือคลิปนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางฮานอย VIP นะครับซึ่งเป็นนอยที่ หลายๆท่านนะครับให้ความสนใจกันนะครับเนื่องจากว่าเป็น นอยสุดท้ายในการออกหวยฮานอยเนาะ งวดนี้ก็จะเป็นงวดประจำวันที่เก้าเมษายนหกแปดเนาะ งวดที่ผ่านมาเนาะ งวดวันที่ ยี่สิบแปดเมษายนนะครับงวดวัน <coughs> วันจันทร์นะครับ ก็ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปเนี่ยก็ สายวิ่งสายรูดนะครับก็ยังโชคดีเหมือนเดิมนะครับซึ่งตัวเลขที่ลุงตั่นให้ไปเนี่ยมาอยู่หนึ่งตัวเนาะ เป็นแถวที่หนึ่งนะครับก็คือเก้านะครับเก้ามาที่ตำแหน่งหลัก สิบบนนะครับ ท่านที่เป็น สายวิ่งสายรูดเนาะก็คงโชคดีเหมือนเดิมนะครับยังไงก็ ขอแสดงความยินดีนะครับกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วน งวดประจำวัน อังคารเนาะวันอังคารที่ ยี่สิบเก้าเมษายนหกแปดเนาะ ลักษณะของสูตรนะครับหรือว่า ตัวเลขที่ลุงตั่นวิเคราะห์ได้จะเป็นตัวไหนก็ ไปติดตามรับชมกันครับมาดูแนวทางฮานอย VIP นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้าเมษายนหกแปดนะครับ ในการวิเคราะห์สูตรให้กับพี่น้องได้รับชมในวันนี้นะครับลุงตั่นก็ยังใช้ รูปแบบนะครับหรือว่าตารางวางตัวเลขนะครับ เหมือนกับหลายๆงวดนะครับที่ลุงตั่นได้ ทำการวิเคราะห์ให้กับพี่น้องได้รับชมผ่านมานะครับรวมถึงการ หาผลลัพธ์นะครับก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะยังใช้รูปแบบหรือวิธีการ เหมือนเดิมอยู่นะครับเนื่องจากว่าตัวเลขที่วิเคราะห์ในแต่ละงวดเนาะที่เอามาลงในตลาดนะครับ ถือว่า ยังเดินตามปกติเนาะอย่างเช่นงวดที่ผ่านมาก็ ถือว่า ยังเดินเนาะมาอยู่หนึ่งตัวนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับวันที่ยี่สิบแปด เมษายนหกแปดนะครับสามตัวบนนอย VIP ก็คือ เจ็ดเนาะ เจ็ดเก้าหกครับอ่าแล้วก็สองตัวล่างก็จะเป็น หกแปดเนาะ อ่าหกแปดนะครับอ่าตัวที่มาเนี่ยจะเป็น เอ่อ เป็นเก้าเนาะนะเก้านะครับมาที่ หลักสิบบนนะครับอ่าท่านที่ เป็นสายวิ่งสายรูดเนาะก็ โชคดีกันเนาะ ก็ถือว่าโชคดีกันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับถือว่าไม่เคยหลุดนะครับในรอบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกงวดที่ผ่านมานะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำมาลงในตารางนะครับ ตัวเด่นตรงกลางนะครับงวดนี้นะครับลุงตั่นให้สามนะครับ เป็นตัวเด่นตรงกลางนะครับแล้วก็ ผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้นะครับแถวที่หนึ่งหรือว่าแถวข้างบนนะครับ วิเคราะห์ได้ห้านะครับ ส่วนแถวที่สอง หรือว่าแถวข้างล่างนะครับวิเคราะห์ได้สี่เนาะ อ่า จากนั้นเนาะก็จะเอาไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ ห้านะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นหก อ่าฝั่งนี้ก็เป็นสี่เนาะ แถวที่สองสี่สี่แล้วก็ห้าเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เป็นสามเนาะอ่า จากการสังเกตนะครับจากการสังเกตก็จะ มีตัวที่เหมือนกันเนาะก็จะมีแถวที่ หนึ่งที่สองเนาะก็คือสี่กับห้าเหมือนกันเลยนะครับก็คือ อ่าตัว ผล อ่าการจับชุดสองตัวเนี่ยก็จะมีผลนะครับอ่าปกติถ้าถ้าไม่เหมือนกันก็จะจับได้ประมาณเก้าคู่เนาะแต่นี่ก็ เหมือนกันแบบนี้ก็จะอาจจะลดลงนะครับ ทีนี้มาดูชุดเด่นนะครับ <coughs> ชุดเด่นประจำงวดวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนเนาะก็จะมี สามเนาะ มีสามมีสี่มีห้านะครับ อ่าทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัวนะครับ อ่าชุดสองตัวก็จะ เริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะ เริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ สามสี่ สามห้า สามหก สี่สี่ สี่ห้า สี่หก แล้วก็ห้าห้าเนาะ ห้าหกนะครับอันนี้ก็เป็นชุดสองตัวนะครับที่วิเคราะห์ได้จาก <coughs> ตัวเลข ผลลัพธ์ในตารางนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะก็มองเนาะมองผลลัพธ์แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้นะครับถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะก็ ในการวิเคราะห์ หาผลลัพธ์นะครับหรือว่าการวางตัวเลขเนี่ยนะครับลุงตั่นก็ยังไม่มีการ ปรับเปลี่ยนนะครับวิธีการหรือรูปแบบแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากว่า สูตรที่ใช้อยู่นะครับ หรือว่าตัวเลขที่วิเคราะห์ได้ในแต่ละงวดนะครับที่เอามาวางในตารางเนี่ยก็ ยังเดินดีเนาะทุกงวดนะครับ ก็ ถือว่าสูตรที่ใช้เนาะ พี่น้องเอาไป ใช้ได้เนาะนำไป ลุ้นนะครับไปเป็นตัววิ่งตัวรูดก็ยังโชคดีกันมาอย่างต่อเนื่องกันอยู่เนาะถึงแม้ว่าชุดสองตัวที่ลุงตั่นวางให้นี่อาจจะ ไม่เข้าเนาะหรืออาจจะหลุดไปเนี่ยนะครับ เนื่องจากการ ดึงตัวเลขมาวางเนาะอาจจะไม่ตรงตำแหน่งบ้างเนาะหรือว่า มาตัวเลขที่ที่มาเนี่ยอาจจะ มาคนละตำแหน่งกันนะครับก็เลยทำให้ชุดสองตัวที่ให้ไปนี่หลุดเนาะแต่ว่าตัวเลขที่มีในตารางเนี่ยมาทุกงวดเลยเนาะก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ